สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เราได้ปูมานะ แต่ไม่มีใครทำเป็นเลย เราจะมาลองทำปูดูนะฮะว่ามันจะออกมายังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ เริ่มต้นวิธีนี้ครับฟ้าบต้องใช้น้ำแข็ง น้ำแข็งสัก สี่ก้อน ทีนี้ก็จะเอามาวางอย่างนี้เลย
ต้องเอามีด
ไม่ต้องหงายท้องมาลง นี่
ใช่เหรอวะ
จริง
ไม่ต้องทำให้มันตายก่อนเหรอ มันต้องเอามีดเจาะตรงท้องมันให้มันตายก่อน
จริง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ เราต้องเอาฝั่งกระดองมันคว่ำลง นี่ฮะ เป็นปูเนื้อ เนี่ย เอากี่ตัวดี เดี๋ยวดิมันเต็ม ครับ มันจะล้นนะ มันล้นมันล้นมันต้องสองรอบ
ตายหมดเลย
ฮะ
ตายหมดเอ้ยเอากระมัง
วางเสร็จปุ๊บ เนี่ยวางใส่เตาเลย ใส่เตาเสร็จปุ๊บ ตติคว่ำฝา เอาละครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะภายในอีก1 นาทีข้างหน้า
เดี๋ยวกระเด็น เมื่อกี้นะมันจะ
นั่นแหละยังไงกันแหละ เรียบร้อยโอ้ย
สวยวะ
สวยงามสีชมพูด้วย สุกยัง
ยังอีก7 นาทีอีก7
ยังอีก
นาที
โอ้โห นี่คือเขาเรียกว่า chef's table เรารู้ไงว่าสุกไม่สุก
ก็ต้องลองชิมดู นั่นคือเทคนิคหรือไม่ก็
นี่ไงมาวางนี่
สังเกตที่สีปู
เอามาวางนี่เลยแล้วก็ทุบดู
เดี๋ยว ถ่ายตอนที่กลับมาเป็นสีส้มดิมันจะสวยทุกตัว
ดู โอ้โห หลักการนี่เต็มเต็มเลย
ต้องดู มันร้อนอยู่
มาแล้วทุบอย่างนั้นแหละ
วันนี้มีแห่เรือเหรอที่เรือ
ลองทุบเลย
นี่เนี่ย
ที่เขาเตรียมซ้อมแล้ววันนี้วันตรงวัน อยากดู
รางวัลนะ
เขาก็มีในกรุงเทพ
ตรงวันเกิดวันนี้วัน
ลองดูดิ
สุกแล้ว
เกิดในหลวงไม่รู้
ที่ไหนอ๋อในโทรทัศน์นะ
โอ้โหสุกแล้ว
ถ่ายทอดสดนะ
แล้วมัน
สุกยัง
สุกแล้วแหละแต่ว่า
หรือว่ามันยังไม่แน่นหรือไงหรือยังไง
เออ
ลองชิมเลยลองชิมเลย
ชิม
เป็นไง
อร่อย
อูมามิเลย ยอด
แล้ว